เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สัปดาห์ที่แล้วทุ่งแสงตะวันนำเสนอความสนุกสนานของค่ายเครือซีเมนต์ไทยรักธรรมชาติ ซึ่งร่วมกันจัดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเขาสำระยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ในช่วง สาม วัน สอง คืนแรก พวกเราก็เรียนรู้เรื่องราวของชีวิตชายหาด ผจญภัยในถ้ำพญานคร และหลังจากนี้เราจะเรียนรู้เรื่องราวของทุ่งสามร้อยยอด ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยนะคะ ไปดูสิคะว่าเด็กๆสมาชิกค่ายทุ่งแสงตะวันได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง สักครู่ค่ะ
ขามีข้อมากกว่าหกขาใช่ไหม ขามีข้อมากกว่าหก ไม่ใช่ หางยาวกว่าความ
สนับสนุนโดย โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
ชุมชนของฉันมีป่าชายเลนพื้นที่ใหญ่ และมีแม่น้ำลำคลองหลายสาย
อยากอาศัยอยู่ในชนบท เพราะมีอากาศที่บริสุทธิ์ มีต้นไม้มาก และสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย
จากโรงเรียนผมจะเล่นกับเพื่อน ๆ เช่น แบดมินตัน และขี่จักรยาน แต่ต้องระวังขี้หมา เลี้ยงหมากันทั้งซอย ปล่อยให้หมาขี้เต็มไปหมด สงสารคนกวาดถนน
ชุมชนระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรม มีมลภาวะ ผู้คนส่วนใหญ่เป็นโรคภูมิแพ้
ผมไม่มีเพื่อนครับ ต่างคนต่างอยู่ แต่ผมก็เล่นกีฬาและมีครอบครัวที่ดี เล่นคอมพิวเตอร์และเล่นกอล์ฟด้วย
บ้านของผมไม่ใช่เพียงบ้านที่อยู่อาศัยอย่างเดียว แต่เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กด้วย
วันหยุดไปตกผมไปตกปลากับพ่อ คนเกาะสีชังส่วนใหญ่ทำอาชีพประมงและลาก ลากปะการังไปด้วย ทำให้ปะการังเสียหาย ปลาไม่มีที่อยู่อาศัยครับ
ที่บ้านคุณยายปลูกผักโดยไม่ใช้สารเคมี ใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักชีวภาพ ฉันภูมิใจที่เกิดในจังหวัดตราด แต่มีสิ่งที่ฉันเป็นห่วง
เนี่ย เจอหนอนด้วงน้ำให้ห้า หนอนด้วงตัวเต็มวัยให้ห้าเนี่ยบริเวณห้ากลุ่มนี้ห้ากลุ่มนี้ หกกลุ่มนี้
ชุมชนหรือท้องถิ่นแต่ละที่
ไปเจอตัวอ่อนชีปะขาวกับโปรงได้
มีสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่แตกต่างกันไปค่ะ
เจ็ด ชี มีชื่อเฉพาะว่า
ทุ่งน้ำจืดขนาดใหญ่อย่างทุ่งสามระยอด
ดัชนีชีวภาพ
ในอุทยานแห่งชาติเขาสามระยอด ก็มีเรื่องราวน่าสนใจ ให้เด็กๆชาวค่ายเครือซีเมนต์ไทยรักธรรมชาติได้ศึกษาเรียนรู้
นี่ชีปะขาวรูปร่างเขาเป็นไงมีกี่ขา แสดงว่าต้องเป็นอะไร เป็นพวก แมลงถ้าพบชีปะขาวนี่ให้คะแนนไปเลยครับค่าดัชนีชีวภาพเท่ากับ สิบคะแนน ชีวภาพก็คือไบโอติก ชีวภาพไบโอติกภาคนะครับไม่ใช่ภาค
อาจารย์สุพจน์สุขพัฒน์ และกลุ่มเด็กรักทุ่ง
ดัชนีชีวภาพไบโอติก
ซึ่งเป็นทั้งสมาชิกค่าย และผู้ช่วยพี่เลี้ยงในค่ายนี้
สังเกตไม่ใช่สังเกตแบบ
เริ่มคุ้นเคยกับทุ่งสามร้อยยอดจากการดูนกค่ะ
แต่มันจะยากตรงที่ว่า
แต่หลังจากคลุกคลี
เราจะ
และสัมผัสอย่างใกล้ชิด อาจารย์สุพจน์และเด็กๆ บอกว่ามีสิ่งที่น่าสนใจและน่าศึกษาหลายอย่าง
บอกไว้เลย การทดลองในการ ตรวจคุณภาพน้ำโดยดัชนีชีวภาพเนี่ยถ้าจะให้ได้ผลต้องเป็นแหล่งน้ำที่ไหล
เตรียมอุปกรณ์ ซักซ้อมความเข้าใจ
เราเอาน้ำมาเทใส่
ก่อนชวนกันไปเป็นนักสืบสายน้ำค่ะ
ถาด พลาสติกหรือถาดอลูมิเนียมเอาไว้ให้มันกว้างๆเราก็ต้องหาวิธีคัดออกมาทีละ ตัวนะ
นักสืบพร้อมปฏิบัติการแล้วค่ะ ทุ่งสามระยอด มีพื้นที่กว้างใหญ่ถึง สี่หมื่น กว่าไร่ เป็นแหล่งประมงสำคัญของชาวบ้านละแวกใกล้เคียง เป็นแหล่งอาศัยทำรังวางไข่ของนกประจำถิ่นและนกอพยพหลายสิบชนิด รวมทั้งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญของประเทศที่กำลังได้รับผลกระทบรุนแรงจากนากุ้ง นักสืบสายน้ำ สืบและตรวจสอบคุณภาพน้ำจากสัตว์น้ำขนาดเล็กที่ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ เหมือนกับเราอยากรู้ว่าบ้านของใครจะน่าอยู่สะอาดหรือสกปรกแค่ไหน ก็ต้องทำความรู้จักคนที่อาศัยในบ้าน แบ่งกลุ่ม แบ่งพื้นที่ เพื่อช่วยกันตรวจสอบน้ำในทุ่งสามระยอดค่ะ
โอ้โหแล้วน้องนุ่นบอกกุ้งแปดคะแนน
ลุ้นลุ้นกุ้งอย่างเดียว
ข้อมูลข้อมูล กุ้งเดลิเวอรี่
สัตว์ตัวน้อยเหล่านี้มีขนาดเล็กมาก ต้องใช้แว่นขยายช่วยสังเกตรายละเอียด ส่วนแผ่นพับนี้เหมือนลายแทงขุมทรัพย์สำหรับค้นหาชื่อของสัตว์แต่ละตัว อย่างเช่น อยากสืบว่าตัวนี้ชื่ออะไร เริ่มที่จุดเริ่มต้นค่ะ ดูลักษณะของสัตว์ก่อน ค่อยๆหาคำตอบตามลำดับขั้นตอน ใช่หรือไม่ใช่ ตามลูกศรไปเรื่อยๆ
ยางยางยางไปทีละ
แผ่นพับนักสืบสายน้ำนี้จัดทำโดยมูลนิธิโลกสีเขียวใช้ตรวจสอบคุณภาพน้ำได้ทุกที่ทั่วประเทศ โดยวิธีที่ไม่ยุ่งยาก แถมยังสนุกเหมือนเล่นเกมเลยค่ะ
ไม่มีขึ้น
อ่าไป
แถวเนี้ยเนี่ยแหละ
วิ่งบนผิวน้ำใช่หรือไม่
ใช่
ใช่ก็สัตว์ผิวน้ำ นี่เป็นพวกเนี้ย
มีสองตัว
มี แล้วก็ไอ้ตรง
ได้คะแนน
น่าลุ้นค่ะว่าคุณภาพน้ำในทุ่งสามระยอดเป็นอย่างไร
ปรากฏว่ากลุ่มนิ้วโป้งได้ค่าดัชนีชีวภาพของน้ำแค่ สี่จุดเจ็ด คุณภาพน้ำตรงนั้นเป็นไงครับ สกปรกค่ะ อยู่ในเกณฑ์สกปรกหน้าสวนธรรมชาติที่เรากินข้าวกันนะ หกจุดสี่ หกจุดสี่แสดงว่าน้ำตรงสะพานนี้เป็นอะไรครับ
ค่อนข้างดีค่ะค่อนข้างสะอาด
น้ำตรงใต้สะพานนั้นค่อนข้างสะอาด
กิจกรรมนักสืบสายน้ำทำให้เด็กๆรู้จักทุ่งสามระยอดมากขึ้น รวมทั้งเห็นปัญหาของชุมชน ยังมีเรื่องราวเรื่องเล่าที่น่าสนใจจากหลายชุมชน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
พอมีน้ำเสียเขาก็ไม่บำบัด ตรงกินเหม็น
ออกจากบ้าน
หกโมงไปถึงโรงเรียนกี่โมง
ไปแปดโมง
ผู้รับความกินผลไม้ของชาวบ้านเสียหายชุมชนของผมจะเป็นชุมชน เป็นชุมชนยังไงเป็นชุมชนแบบชุมชนป่าชายเลนใช่ไหมแล้วเป็นชุมชนแบบว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง
สนับสนุนโดยองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
มันแบบว่าปลาก็ไม่ค่อยจะมีเวลาไอ้นั่นเกี่ยวข้าวแล้ว มันก็จะตายหมด
สมาชิกค่ายมาจากหลายสิบชุมชนทั่วภาคกลาง มีทั้งชุมชนเมืองและชนบท เด็กๆก็เลยแบ่งกลุ่มและเล่าเรื่องราวประสบการณ์รวมถึงปัญหาในชุมชนตัวเอง
ตอนช่วงแรกๆจะเล่นสนุกเกอร์แต่เดี๋ยวนี้จะติดเกม งอมแงม
ติดเกมอะไรครับ
เกมกับคอม
เกม
เกมกับคอมพิวเตอร์จะเล่นโดยใช้เงินเดิมพัน
แถวบ้านฝันแล้วก็ เป็นโรงงานทำสับปะรด
อ๋อ
พอมีน้ำเสียเขาก็ไม่บำบัด ตรงกินเหม็น ผ่านไปผ่านมาก็เหม็นตลอดเลย
เหม็นจริง
เหม็นเป็นปีเลย
เหม็นจริง
แสดงว่าของแนนนี่น่าสนใจมากอาจจะเอามาพูดขึ้นมาคืนนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของชุมชนที่เห็นได้ชัดเจน
บรรยากาศแบบนี้พี่ๆตั้งใจให้เกิดขึ้นเพราะเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่เด็กๆแต่ละคนจะได้เปิดใจพูดฟังและแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากชุมชน ก่อนจะช่วยกันเลือกช่วยกันคิดวิธีการนำเสนอเพื่อนำไปเล่าให้เพื่อนกลุ่มอื่นฟังอีกครั้งค่ะ
ตอนคืนวิ่งครับ วิ่งทุกวัน
วิ่งทุกวันตอนกลางคืน วิ่งทำอะไรอ่ะ
ให้เหงื่อออกก่อนค่อยอาบน้ำ
คิดเหมือนกันครับแล้วเปียกจะทำยังไง วิ่งไปท้ายเรือแล้วก็หยิบชูชีพแล้วก็กระโดดน้ำลง
ที่เขาบอกว่าจังหวัดสุพรรณที่บอกว่าทำลาดยางเหลือแต่คะนาก็ไม่จริงเพราะว่าแถวบ้านเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยขี่ออกรถไม่ได้รถขี่ออกไม่ได้เลย
จมติดคะนา
อบตพวกอบตพวกสสสนี่เขาจะนี่ เวลา เวลาจะเลือกตั้งที่บอกเออเดี๋ยวเอาลูกลังเพื่อลาดยางจะมาลงให้ ไม่เอาลงเลย
หายเงียบนั้นเข้าไปโอ้โห แบบสะดุดกิ่งไม้ทีไข่ร่วงเพราะว่าเพราะว่า
ไข่ร่วง
ไข่นก
ไข่นก
แล้วมีกวดประมาณไม้นู้นถึงไม้นี้อ้วน พี่เอกได้ นึกว่ามันจะไม่อยู่มันอยู่มันกินงู นี่พอมันขึ้นมาหมาสองตัว เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จับตะกรวด เห่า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 
อย่างหนึ่งนะครับคือขี้ไม่เป็นที่ครับ
แต่ละกลุ่มพร้อมนำเสนอเรื่องราวจากชุมชนแล้วค่ะ
นั้นทนไม่ไหวจากกินเหม็นของขี้หมาก็ เลยไปบอกเจ้าของหมาบอกว่าอย่าปล่อยให้หมาขี้ทรงเดช
สวัสดีครับผู้ใหญ่
กลุ่มนี้นำเรื่องเครื่องมือจับสัตว์น้ำเจ้าปัญหาที่เรียกว่าโพงพางมานำเสนอพร้อมเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่ได้ผลมาแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นที่บ้านยี่สานอีก
หลากเรื่องหลายรสจากประสบการณ์น่าประทับใจของสมาชิกภายในกลุ่ม
น้องทอมบอกว่าน้องทอมอึดอัดใจมากเสร็จแล้วโรงงานก็บอกว่าเออแต่โรงงานก็แอบปล่อยลงมาทำให้ปลาน้ำเนี่ยแนวคลองเน่าเสีย
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันฟื้นฟู
ปัญหาการทำลายบุกรุกป่าชายเลนแก้ได้ถ้าชาวบ้านเข้มแข็งร่วมมือกันต่อสู้รักษาเหมือนคนบ้านเป็ดในจังหวัดตราด
เข้มแข็ง ไม่นานปัญหานั้นก็จะหมดไปครับ
ตบท้ายด้วยวงสนทนาประเด็นจากขี้หมาสู่นากุ้ง
หนึ่งนั้นเป็นกองของเธอพี่จำได้ดี
เอาดิถามขึ้นดิขึ้นดิขึ้นเรื่องดิ
หมาข้างบ้านเหรอ เขา มาที่ ขี้อยู่หน้ารั้วบ้านครับ ก็ก้อนเนี่ยก้อนแบบ เท่าขี้วัวที่เห็นอ่ะ
บ้านผมก็มี แต่มีเยอะกว่านั้นมีทั้งขี้หมาขี้แมวแล้วขี้ขโมย
ขี้หมาของแต่ละคนไปแล้วนะคะก็ ก็คงไม่มีอะไรก็คง เกี่ยว กับเศรษฐกิจแถวนี้บ้างนะคะก็ ก็แถวทุ่งสามยอดนี่ก็มีนากุ้งโดนน้ำท่วมไปเพียบเลยนะคะ
ชุมชนของผมจะเป็นชุมชน เป็นชุมชนยังไงเป็นชุมชนแบบชุมชนป่าชายเลนใช่ไหมแล้วเป็นชุมชนแบบว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง แล้วไม่จะไม่เหมือนทุ่งสามร้อยยอดเพราะทุ่งสามร้อยยอดนี่ชุมชนเขาคงจะแบบว่าต่อต้านเต็มที่แล้วแต่เขาคง
จะแบบว่าสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ยชุมชนของผมนี่จะไม่มีนากุ้งมีแต่ป่าชายเลนเพราะถ้ามีนากุ้ง เอ่อป่าชายเลนนี่ก็จะแบบว่าตายหมดแล้วก็
เด็กๆเติบโตและเรียนรู้โลกจากการศึกษาสังเกตสิ่งรอบตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวชุมชนผู้คนธรรมชาติ การสนับสนุนและเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนเรียนรู้ด้วยสายตาและหัวใจที่เปิดกว้าง จะทำให้พวกเขารู้จักเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่น และเข้าใจความเป็นไปของโลกค่ะ
อยากเดินแบบเขาเพราะเห็นว่าเดินเร็วกว่า อยากกินแบบเขา เพราะเห็นว่าอร่อยกว่า อยากอยู่บ้านเขาเพราะเห็นไม่มีปัญหา อยากเป็นแบบเขาเพราะเห็นว่าเขาดีกว่า ได้มาเดินกับเขา ก็เร็วเท่าเรานี่นา ได้กินกับเขา ไม่เห็นว่าอร่อยกว่า ได้อยู่บ้านเขาคิดถึงบ้านเราเป็นบ้า ได้คุยกับเขา ยิ่งเห็นว่าเรามีค่า รู้เขารู้เรา รู้เขารู้เรายิ่งรู้จักเขา ยิ่งรู้จักตัวเราเอง รู้เขารู้เรา รู้เขา
หลังจากได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตและปัญหาต่างๆของแต่ละชุมชนแล้วเด็กๆก็มีแรงบันดาลใจนะคะสมาชิกค่ายหลายคนบอกว่ากลับไปถึงชุมชนตัวเองแล้วจะคิดโครงการแล้วก็ลงมือทำอะไรต่ออะไรตามที่หวังไว้ส่วนจะเป็นอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ ค่ายของทุ่งแสงตะวันจัดมาสามครั้งแล้วครั้งแรกที่เชียงใหม่แล้วก็เป็นที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ที่ภาคกลางหลายๆคนสงสัยว่าครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนเข้าใจว่าจะเป็นที่ภาคอีสานแต่ว่ารูปแบบจะเป็นอย่างไรสมาชิกค่ายเป็นใครบ้างต้องติดตามต่อไปนะคะ เข้าสู่ช่วงกิจกรรมท้ายรายการค่ะหลายๆคนคงสงสัยว่าสมาชิกค่ายทุ่งแสงตะวันอยากจะจัดกิจกรรมที่ชุมชนกลับไปแล้วทำได้หรือไม่อย่างไรจะพยายามติดตามแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับจดหมายถึงทุ่งแสงตะวันระยะนี้มีใครบ้าง น้องกอล์ฟเด็กชายชาติชายฮิรันมูลจากจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าติดตามรายการมีประโยชน์และมีสาระหลายด้านอยากให้พี่ทีมงานไปถ่ายทำที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะจังหวัดนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ เด็กชายพานุวัฒน์จิตกล้าอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางชอบดูรายการแล้วจดจำไว้เป็นบทเรียนเสนอแนะมาค่ะให้ถามคำถามที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆและพี่ๆจะรับไว้พิจารณานะคะ ขอบคุณจดหมายทุกฉบับที่เขียนมานะคะสำหรับสัปดาห์หน้าทุ่งแสงตะวันจะเป็นเรื่องราวของกลิ่นไอล้านนาค่ะเราไปรู้จักกับนักดนตรีรุ่นจิ๋วที่ชื่อว่าแป๋งอมฤตค่ะ
สาม สี่
ก็พอดีครับ ก็เลยชอบเพราะว่าเสียงมัน ไม่เหมือนไม่เหมือนกับเครื่องดนตรีอย่างอื่น